จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
น้องเมฆสิเขียนเลขเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้องทุกคนจ้า มาเบิ่ง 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 มาเบิ่งกัน น้องเมฆสิเขียนเลขหยังนี่ เขียน อ้ายเขียน เขียน เขียน จ๊ะเอ๋ เฮ้ย เพิ่นเป็นหวัดพี่น้องเอ้ย เอาใด เอาเลขเด็ดให้แม่เฒ่าใดนะ เอาเลขเด็ดให้แม่เฒ่าใด เนี่ย น่าเล่นน่ะ สู้ๆ สิ สู้ๆ เห็นเด้อ สู้ๆ บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายเนาะ เอ้ย เอ้ย เป็นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นฉลาดเลย เอ้ย บักหล่า แท็ก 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 ก็แม่เฒ่า คนจบคนหล่อ คนจบคนหล่อ เอาเขียน เขียน เอาเลขหยังลูก เขียนเลขให้เขาหน่อยนะ หวยออกมื้อนี้นะ หวยออกมื้อนี้นะ ลุงป้าเอ้ย สิ เอาดู เขียนดู เขียนเนี่ย เอา โอ้ย เอาบิกไปข้างหนึ่ง เออ เออ ให้แม่เฒ่า นี่ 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 นี่ลูก เอาขีด ขีดลูก ขีด ขีดหยังก็ขีดโลด เอา เขียนเลย เอาเขียนเลย เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สิบอกเลขหยังเบิ่งก่อน หืม เลขออกหยังลูก ฮะ เมฆ เลขออกหยังบอกเฒ่าแหน่ ออกหยังบอกเด้อ ออกหยังลูก ฮะ ฮะ ออกหยังลูก หืม บักหล่าคนหล่อ หืม หืม มันบักหล่าคนหล่อ เอาเขียน เขียนใส่นี่ นี่ นี่ เขียนเด้อ ขีดเลย เออ เออ ขีด ขีดเลขหยัง จับนั่นนี่ เออ เอาขีดก่อน ขีดไปเลย นี่ ขีด นี่ นี่ เด็ก เด็ก เออ เออ เห็นไหม
ไข่เป็ดมันเบิดเหรอ ฮะ ขายหมดเลยเหรอ
เขามาถามซื้อไข่เป็ด เขียนลูก เขียน โอ้ เออ ย่านเลยพี่น้องเอ้ย ตกใจ
สองมื้อ สองมื้อเท่าไหร่
อีกสองมื้อ จิน อีกสองมื้อ
ข้อยลืมบอกหมู่บ้าน
เออ หมู่บ้านนี่ก็ขาย ขายหมดละสี่หน่วย สี่หน่วย
ลืมบอก
เพิ่นสิบอกเลขหยังพังเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ้อยอยู่เด้อนี่ฮะ อ้อยน้องเมฆอยู่นะ น้องเมฆคนหล่อนะ บักหล่าคนหล่อนะลูกเนาะ อ้ายนะ โอเค โทษๆ อีหยังหวา คนหล่อๆ นะ คนหล่อ บ่บอกเลขซ้ำแล้วบัดนี้ คนอันนี้บ่บอกเลขซ้ำแล้ว เลขออกหยัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เพิ่นเป็นหวัดพี่น้องเอ้ย บักหล้าเป็นหวัด อีสัง หายใจหึงหาดหึงหาดอยู่ เอา ให้เขียนเลข แม่เพิ่นเข้าสวรรค์บอกกับพ่อเพิ่นว่า เขียนตรงไหน เขียนเลย
แม่นัด
นัดบ่อยู่
มีหัวหอมบ่
อ๋อ หอมบัวหอมป้อมบ่ลูกค่ะ
หัวหอมใหญ่อะนะ
หอมใหญ่มีได หอมใหญ่มาพี่ลูก
หัวหอมใหญ่มาไหม
เออ เออ มีอยู่ มีอยู่ เออ
เอา
อ้าว บ่อยู่ มันเป็นเลข
เออ บ่กิน
บ่ เพิ่นบ่กินบ่
นี่แหละ บ่ได้มา มีอันนั้นบ่ มีเด็กน้อยอยู่บ่
ฮะ
ยันว่าที่ร้านแล่นมาแล้วสิบอกว่าไปส่งให้
โอ้ ไปส่ง โอ้ ไปส่งก็ได้ บ่เป็นหยังดอก โอ้ เมียมันสิฮอดร้านบ่นี่บ่ เออ ฮอดอยู่ดอกนะ สั่งไว้กินเลยไข่เป็ดนั่น เออ อะไร ขายเครื่องมาแล้ว เอาขนมให้น้องเมฆก่อน เอาถุงขนมมานี่หั่น บ่เป็นหวัดเด้อ อ่ะ ลูกอ่ะ เอาลูก ลูกอ่ะ อ่ะ จัดไปเลย จัดไป โอ้ บ่เขียนได้พี่น้อง อุ้ย อุ้ย บ่เขียนไว้ <laughs> กินนมบ่จ้ะ ขนมบ่ ขนมบ่ ใส่แกะให้ ขนมเจลเล่ เบิ่งเด้อ แกะให้ก่อนเด้อเมฆเด้อ แม่เฒ่าแกะ แกะทางนี้ได้เมฆ เออ อ่ะ เหนียวขนาดเลยเยลลี่ มันเป็นคือปีโป้นี่แหละมัน กินเป็น กินเป็นขนาด เพิ่งเด้ กินเป็นขนาดพี่น้องให้พ้นเด้ บ่บอกเลขจ้อย เมฆเลขออกหยังเมฆ โอ้ เฮาต้องจีกจีกเสียให้เพิ่นเลือกเอาดีกว่าเนาะ เฮ้ย ให้เล่นนี่ค่ะ เอา เบิ่ง ໄປ ອາຈອງດອຍດອຍ ອາຈອງດອຍດອຍ ໄດ້ ບາຍບາຍຊະ ຕົບມືແປະໆ ຕົບມື ຕົບມືຊົມເຊີຍ ຕົບມືແປະໆ ຕົບມືແປະໆ ຕົບມືຊົມເຊີຍ ແລະ ຕົບມືແປະໆ ບາຍບາຍຊະ ບາຍບາຍ ເປັນບໍ່? ໄປໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນ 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 ໄປ ໄປໃສ ໄປ ໄປບໍ່? ໂດຍ ໂດຍ ອ້າຍ ໄປ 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 ອີຫຍັງ ເອົ້າ ເພິ່ນບໍ່ສະບາຍເລີຍ ບໍ່ຢາກ ບໍ່ສົນດອກ ບໍ່ໂຫດນະ ບໍ່ສະບາຍໃນກະຕົນກະໂຕເປັນຫວັດຊັ້ນ ມາຫຼິ້ນນຳແມ່ເຖົ້າເນາະ ບໍ່ໄດ້ຄາຍຄຽດເລີຍ ມີນ້ອງເມກກໍໄດ້ຄາຍຄຽດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນັ້ນ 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 ເຫງົາຢູ່ເດ້ນີ້ ຄົນຮູ້ນີ້ ຄົນຮູ້ອັນນີ້ ຄົນຈົບອັນນີ້ ຄົນຮູ້ຄົນຈົບ ອຸ້ມກະຄັນແຂ້ວບັກຫຼ້າ ເອເອໃຫ້ນອນຊະບໍ່ໄດ້ເນາະ ເອເອໃຫ້ນອນ ນອນບໍ່ ເອເອໃຫ້ນອນ. ເພິ່ນຫຼິ້ນເດ້ເນາະ ນີ້ໆ ເອົາກະຕ່າໃຫ້ເລີຍ ເອົາ ຫຼິ້ນ ຂຽນກ່ອນ ໂອ້ ຕາຍລູກຂ້ອຍ ເອົາຂາຂຶ້ນມາດີໆ ລູກ ເອີ. ໂອ້ຍ ລູກຂ້ອຍ ເອົາໂກ ໂອ້ຍ ລູກຂ້ອຍ. ໄດ້ຫ້າເນາະ ມາລະ ຝັນບໍ່ຫ້າຫັ້ນ ອັນນະຝັນບໍ່? ເອີ ບໍ່ ບອກວ່າເລີຍ ຫາເຕະເລີຍ ເອົາ ເຕະບອນເລີຍ ເອີ ເອີຍ ເອີຍ ກໍເຫັນນະ ເພິ່ນຢາກເຕະບານຫັ້ນນະ ຫັ້ນເດ້ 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 ເອົາໝາກບານໃຫ້ຫຼິ້ນພີ່ນ້ອງ ເອົາບອນໃຫ້ຫຼິ້ນ ອາຍ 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 ອຸ້ຍ ອາຈາເອ ໂອ້ຍ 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 ບັກຫຼ້າແພງເດ້ ພຸ້ນ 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 อาโจเว้ยเว้ยเว้ย ย่างไดพี่น้องเอ้ย ย่างไดພຸ້ນ ย่າງໄປແລ້ວໄດພຸ້ນ ແຂງແຮງ ນ້ອງເມກສະຫຼາດພ້ອມ. ລົ້ມເດີອ້າຍເດີ ລະ ອາຊັງຫຼາ. ເອີຍ ມ.5 ແລ້ວໄດ໋ ນ້ອງນັດ ແອະເດີ ແອະເດີ ນ້ອງເມກເດີ ແອະເດີລູກ ມັກໝາກບານໄດ໋. <laughs> ມ.6. ອັນນີ້ເພິ່ນເບິ່ງວ່າກິນໄປເພິ່ນ ເອົາໝາກບານເພິ່ນຫຼິ້ນນັ້ນ ອັນເດ ຫຼິ້ນໝາກບານ ນັ້ນ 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 ເລ່ນ ເລ່ນໂລດ ເລ່ນໂລດ ເຕະບອນເລີຍ ເຕະບອນເລີຍ. ໃຫ້ຫຼິ້ນຫຼາຍໆໝາກ. <laughs> ເພິ່ນຊິເອົາໝາກໃດດີ ເພິ່ນວ່າ ເອົາ ເອົາ ເອົາໝາກໃດດີ ເອົາ ເອົາ ໝາກໃດກໍຢາກຈັບ. ບໍ່ມີມືຈັບແລ້ວເວີຍ ບໍ່ມີມືຈັບແລ້ວບັດນີ້ ນ້ອງເມກ. ເອົາແນ່ ໄດ້ອອກເລີຍແຫຼະ ອີກອັນໜຶ່ງ ນັ້ນ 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 ໝາກບານເພິ່ນອອກເລີຍອັນໜຶ່ງ. ເອົາ ເອົາ ເພິ່ນຫຼຽວນຳໄດ້ບັດນີ້. ເມກ ເມກ ຕາຊັງ ຕາຊັງ ສະຫຼາດ ສະຫຼາດ ພັດທະນາການດີຂະໜາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງເມກນີ້ ຍອມຮັບ. ໂອ້ຍ ເອົາ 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 ແມ່ເຖົ້າຊ່ວຍ ນັ້ນ ໂຍນເຂົ້າເລີຍນະ. ຫັ້ນເດ ຫັ້ນເດ ເຫັນເຮົາເຮັດກໍເຮັດຕາມເດ້. ພຸ້ນ ພຸ້ນ ອຸ້ຍ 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 ໄປແລ້ວ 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 ເອົາໝາກບານເລັວໆ ເອົາເລັວ ເອົາເລັວ. ມີຂອງຫຼິ້ນລະຫຼິ້ນໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ງານລູກຍ່າງນະ ລູກຍ່າງໄປເອົາບານ. ເພິ່ນກໍເວົ້າຜູ້ດຽວເພິ່ນໄດ໋ນະ ຫຼິ້ນກະ ພໍຄາຍເຫງົາຍ້ອນໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫົວຫົວຜູ້ດຽວອີກ. <laughs> ອາ ຈັງຫວະ ຈັງຫວະ ລາ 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 ລາ.
อันนี้เพิ่นสิเอา เอา หมากบานมันไปแหละ เอา อ้าว บัดนี้หมดแผงเลยเนาะ บัดนี้เนาะ เอา เออ เอา สาวดอนเพิ่นเอาขนมมาจ่าวขายให้พี่น้อง เพิ่นมีทุนเด้ เพิ่นมีทุนเด้จ้ะ เพิ่นก็เฮ็ดขนมมาหยัง ขนมหยังก็เจ้าฮ้องนี่ดอน
ดอกบัว ขนมดอกจอก
ขนมดอกจอก เอา ซื้อซอยเด้อ สิเก็บไว้ขาย นี่พวก <laughs> อ้วนเลิกโรงเรียนเบิดแล้วเนาะ
แม่น ไปหับตะวัน ตอนแรกบ่ได้เข้า
มื้อแลงบ่ได้เข้า วันศุกร์ มันเข้าแต่คาบเช้าวันเดียว อันนั้นคันวันศุกร์แล้วเข้าแต่คาบเดียวเนาะอ้วน แม่นบ่อ้วน
เลขไทยเด้อนะมื้อนี้
มื้อนี้เลขไทยได๋ ซื้อเลขวานนี่ก็บ่ถืกซ้ำ ฮะ
เอาอีกเด้อเจ้า
เออ สิซื้ออยู่ 77 นี่เนาะ
นำโลด
นำเบิ่งได้เนาะ 177 เนาะ เฮาเก็บเงินได้ในมื้อวานนี่
เก็บเงินได้ซื้อ
อันนี้หาได้กำไรเท่าใดนี่
ได้กำไร อันนี้ 15,000 เจ้าค่ะ
เออ แล้วนั่นได้ซะ
อันนี้หั่นยังได้ 5,000 ตัวนี้ค่ะมันเก้าถุง
เออ มันเก้าถุงเอาไปขายย่อยเนาะตัวนี้เนาะ
โดย โดย
อันนี้เฮาขายถุง 5,000 ละวะนี่
5,000 ถุง 5,000
เพิ่นมีทุนวานนี่เด้ เพิ่นได้ค่าแรงมื้อวานนี่ เพิ่นก็เลยเฮ็ดขนมมาขายพี่น้องเอ้ย สาวดอนก็ได้
พอได้ยืด
เออ พอได้ยืดไว้หน่อยหนึ่งเนาะ เอาพวงหนึ่ง 50,000 บ่นี่
โดย โดย
มี 13 ถุงบ่
13
สอง สี่ หก แปด 10 12 13 ถุง 50,000 พี่น้องเอ้ย 13 ถุง เฮาก็อันยังกำไรอยู่ 15,000 เนาะ
แม่น
ย่านบ่ได้กำไรซ้ำ ลูกสิเด็ดกินก่อน <laughs> ย่านลูกเด็ดกินก่อน
ห้ามเลย แล้วเขาบ่กินก็ครบพวง
เออ ครบพวงหนึ่ง
แต่ทอด
เออ ไปส่งฮ้านน่ะเด้ ส่งฮ้านหมอๆ นั่น แวะถามเขาโลดฮ้านนั่นนั่น ขนมแบบม่วนๆ นั่นน่ะ เออ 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 ขนมนั่นก็ได้ ขนมมันก็แซ่บ ขนมก้อนฮะ
ขายได้แม่นบ่ แซ่บบ่
กะ มันแบบว่ามันบ่มันนะ ขนมมันนะฮะ ขนมนี่แบบอันเฮาทอดเอาขนมนี่เนาะ
แม่น ทอด
ทอดเลย มันอยากมันๆ
มันปานใด บางคนทอดน้ำมันหุงก้นถุงได้
แม่นแหละ อันนี้ยังว่าอันนั้นแน่
อันนี้ห้าก็ทอด
เออ ซื้อซอยเพิ่นพวงหนึ่งนะพี่น้องนะ พอได้ห่อยให้มันดกมันหนาแน่ พวงจักพวงหนึ่ง <laughs> เอาพวงหนึ่ง
จำสิดกแล้วดอกจอกคุณวึ่ง
เออ ดอกจอกเพิ่งวึ่งอยู่ เมือจนเบิดละพี่น้องเอ้ย สาวดอนแน่ เบาเพ็ญ บักกะหน้า หน้าอันหับ อันหับน้องคิง นี่ลูกอ่ะ เอา ลาไปก่อนนะจ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมช่องแม่น้อยแฟมิลี่จ้าพี่น้อง บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้าลูก บ๊ายบาย ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบายลุงป้า นู่นๆๆ ลุงป้า บ๊ายบายจ้าลูก